ครับสวัสดีครับ มาเจอกันในอีก episode หนึ่งของการเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบน้ำวนในระบบไบโอฟลอคซึ่งเป็นการเลี้ยงในบ่อผ้าใบ เราปล่อยปลาไปวันแรกที่ผมบอกแล้วว่าวันแรกเนี่ยเราปล่อยปลาปุ๊บเราจะไม่ใช้น้ำเยอะนะเราใช้น้ำไม่เยอะและที่สำคัญคือเราปล่อยปลาวันแรก เราจะไม่ให้อาหารครับเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ปลาเนี่ยเขาได้ปรับสภาพตัวเอง เขาจะได้ฟื้นจากการเหนื่อยและการล้าจากการขนส่ง หรือการเดินทางระหว่างฟาร์มอนุบาลลูกปลากับฟาร์มเลี้ยงปลา เราไปดูกันดีกว่าครับว่าผ่านเวลาไปประมาณเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณอ่าสายสายเราไปดูกันดีกว่าว่าปลาเนื้ออ่อนที่เราปล่อยไปเมื่อวาน มีสภาพเป็นยังไง แล้วเราจะให้อาหารเป็นมื้อแรกด้วย ไปดูกันครับ ครับนี่คืออ่าบ่อบ่อพลาสติกนะครับในการเลี้ยงนะครับอ่าปลาจะอยู่ด้านล่างนะฮะอ่าจะเห็นยากหน่อยนึงนะฮะปลาเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ผ่านไปนะสังเกตดูผ่านไปประมาณสิบ สิบหกชั่วโมงได้แล้ว ไม่มีปลาตายครับอ่าเราดูให้ทั่ว ไม่มีปลาตายครับอ่าแปลว่าโอเคแล้ว แล้วปลาไม่ลอยด้วยนะถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราดูปลาแล้วเราเห็นปลามีการลอยหัวนะครับ หรือมีการลอยนิ่งๆอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ครับว่าปลาไม่สบายนะครับ แต่นี่ปลานอนอยู่ที่ก้นครับ นิ่งๆอ่าแปลว่าลูกปลาโอเค ลูกปลาชุดนี้โอเคมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารมื้อแรกกัน เราเราจะให้อาหารนี่นี่นี่อาหารผมใช้อาหารปลาดุกนะ อาหารผมใช้อาหารปลาดุก นี่นะฮะหน้าตาอาหารจะประมาณนี้นะครับ นี่โอเคอ่ะนะฮะอ่ะให้อาหารเลยปึ๊บนี่อ่าอ่าเขาขึ้นมากินแล้วครับ โอเคอ่าอย่างนี้โอเคเลยครับ นี่ฮะนี่คือเราเราอย่าเพิ่งให้อาหารในตอนที่เราปล่อยนะนะเพราะว่าเขากินไปเนี่ยคือเขาเหนื่อยอยู่ยิ่งเขากินอิ่มๆด้วยเขาก็จะฟื้นตัวลำบาก เราปล่อยให้เขาหิวได้เลยครับ ประมาณหนึ่งวันครับ แต่นี้ตอนนี้เมื่อวานผมปล่อยประมาณเที่ยงนะตอนนี้สายๆยังไม่ครบวันดีฮะประมาณสิบแปดชั่วโมงเกือบยี่สิบชั่วโมง แต่เขาโอเคครับอ่าเห็นไหมฮะเขาขึ้นมากินอาหารอ่าโอเคเลย เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เลี้ยงปลาไม่ต้องกังวลนะฮะเราไม่ต้องรีบให้อาหารปลานะปลาจะไม่ตายเพราะอดอาหารเพียงแค่วันครึ่งวันนะฮะเขาปรับสภาพได้แล้ว แล้วเราก็ให้อาหารครับหลังจากปล่อยลูกปลาประมาณหนึ่งวันนะตอนนี้ ปลากินโอเคแล้วฮะอย่างเงี้ย ปลาขึ้นมาโอเคเลยครับ นี่คือปลาเนื้ออ่อนครับ เราจะเลี้ยงโดยใช้ระบบไบโอฟลอกเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ แล้วก็ใช้ระบบน้ำวนเข้ามาด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบไฮบริดผสมผสานกันนะครับ นี่โอเคเลย นะครับ หลังจากนี้นะ หลังจากนี้ประมาณอีกสัก เอ่อ ช่วงช่วงนี้ช่วงสายไปเป็นช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆเดี๋ยวผมจะเริ่มทำไบโอฟลอก เพราะฉะนั้นการทำไบโอฟลอกเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำตั้งแต่วันแรกนะ เราจะทำภายหลังจากที่เราเห็นแล้วว่าปลาเนี่ย มีสภาพโอเคนะครับ ปรับตัวได้ปรับสภาพได้ เราก็จะทำไบโอฟลอกนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราเริ่มต้นให้อาหารเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าน้ำก็จะเริ่มเสีย เพราะว่าในตัวอาหารเองเนี่ยก็จะมีอ่าเรื่องของโปรตีนเรื่องอะไรพวกนี้เยอะนะ พอลงไปในน้ำปุ๊บน้ำก็จะเริ่มเสีย แล้วปลาเองเวลากินเข้าไปแล้วเขาก็ต้องขับถ่ายครับ น้ำก็จะเริ่มเสีย เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่มีไบโอฟลอกเข้าไปช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำอันนี้ต้องขอบอกเลยครับ น้ำก็จะเสีย ปลาก็จะตาย เราให้อาหารตอนนี้ปลาเริ่มไม่ค่อยกินแล้วครับ เพราะนั้นเราให้อาหารแค่นี้พออ่าเราไม่ต้องให้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าให้เยอะก็เหลือเปลือง เหลือเป็นของเสียทำให้น้ำเน่าเร็ว เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายๆเราจะมาทำไบโอฟลอกกัน เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ คาลักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการเลี้ยงปลาเนื้ออ่อนในระบบไบโอฟลอกก็จะอัปเดตการเลี้ยงเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ